สองตอนขอต่อตอนเดียว
อ่ะ
ไปค่ะ
อื ม
อืม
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 อืม อืม
อืม สวัสดีจ้าวันนี้พอกับตั้มมี่ Channel ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้จ้าตั้มกับบิ๊กค่ะ มาคือเก่าค่ะจะพาพ่อแม่พี่น้องมากินแซลมอนราดน้ำปลาร้าเช่นเคยจ้ามื้อนี้ตั้มเฮ็ดเองคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องผักหลากหลายยกมาเบิดสวนคือเก่าจ้า พี่น้องเรียกร้องมาว่าคือบ่เห็นกินผักอันที่บางหันเนาะว่าผักบ่ค่อยเห็นเลยนะพี่น้องเพราะเพิ่นเป็น เอฟ ซี อันบิ๊กเพราะว่าบิ๊กมักกินผักนะพี่น้องค่ะ ขออนุญาตเปลี่ยนชื่อเพจ ตั้มมี่หิวข้าวเด้อพี่น้องเด้อจากตั้มมี่วีที Channel เป็นตั้มมี่หิวข้าวเด้อค่ะพี่น้องอยู่ในเพจ Facebook ของเฮาเด้อค่ะเด้อซื้อหนารักขึ้นจักหน่อยค่ะพี่น้องโอเคค่ะ ไปเลยค่ะ ไปกินน้ำกันเลยจ้า ขอซดน้ำหน่อยนะ
นี่แบบอืม
ดูค่ะดูดู
ครับ
น้ำเหนียวเหนียวตุยตุยเลยพี่น้อง
อืม
ขอใช้มือด้วยค่ะ
ยอดทั้ง
เบิ่งค่ะต่อขอต่อตอนเดียว
อ่ะ
ไปค่ะ
อื ม
อืม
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 อร่อย
อืมอร่อยอ่ะ อืมเอา
อืม อืม
อืม
อืมเข้ากัน
อืมเข้ากันไหม
มันเป็นปลาร้าครับ พวก
น้ำปลาร้าเด้อนี่เด้อ
ของอีสานเนี่ยปลาร้าอันเขา อืม ผมลำ
อืม
อืม
ของตั้มมีเอ็ม โชยุอะไรแบบนี้ ขอกินแน่หน่อย
อืม
อืม อืม
เยี่ยมชอบ
มันก็กิน อร่อยอ่ะ อืม ข้างไหนเดี๋ยวของมากินได้ไปกินข้างหน้าผัว อืม อืม
ร้อน
ร้อนไหม
อืม
อากาศเริ่มร้อนแล้วพี่น้องเนาะ
อันนี้ปูอัดนะ
อืม
อืม อืม
อืม อืม
อร่อย
ปลาแซลมอนไปเลี้ยงเองเด้อพี่น้องซื้อมาคือเก่า แต่ว่าแร่เองค่ะ อืมคุณสามีแหละ
หวานดีเนาะ
อืมหวาน
โอเคครับ
อืม อืม ผมอยาก
อืม
อืม
ดูอือหือฉ่ำมาก อืม
หวานฉ่ำยังก็เทียมโทนแห้งครับ อืม อืม เทียมโทน อืม
อืม น้ำเก๊กฮวย
น้ำบลูเบอร์รี่ ชื่นใจ
ที่แรกอยากจะกินแบบซาซิมินะแบบ
อืม
เราโชยุ
เพิ่นว่าบ่อยากเนาะ
ซอสทอด
อืม อันเพิ่นว่าเขาอยากเปลี่ยนชื่อเพจว่าซั่น ตั้มมี่หิวข้าวเด้อ นะคะอยากเปลี่ยนอยากเปลี่ยนน่ารักอยู่เพิ่นว่า
หิวข้าวตลอดเวลา อืม
ตั้มมี่หิวข้าว อืมอืม เหมือนอะไร มันบ่ฮู้บ่ คือบ่ เส้นมันนะ อืม
จับ
วาซาบิเขาอยากจุ่ม อืม อืมเกลือง
อืม
อ่า
แดง
อืม
ไป อืม
เนี่ยข้างหมูปะปะ อร่อย อืม อืม มากินกับวาซาบิ อืม
อร่อย แซ่บ
อืม อ่า ดัง เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ร้านตำหัวไชเท้าอร่อย
อืม อืม
ใช้น้ำปลาร้า แซ่บครับ
คืออ่ะ อืม ตอนไงครับ อืม กินทั้งสองอย่าง ทั้งอันวาซาบิ กับอันนี้ แจ่วปลาแดก อืม มันแสบกว่าตัวอย่างนะ อืม ผักกะสดสด อืม
โอ้
อร่อย
ว้าย
อืม แข่งกันแสบท้องมันเผ็ด อืมแซ่บ
อร่อย
อร่อยไหม
มาก ดัดฟันกินอยู่ ไม่เป็นอุปสรรค อันใดแซ่บเนี่ยผมบ่สนนะรุดก็รุดเลย ปกติเขา อยู่ไม่นานนะเผ็ดนะ
อืม อืม
ผักเป็นเกลี้ยงเลย
อืมผักเนี่ย อืม
อร่อยไหม
อืม
เผ็ด คุณไม่เผ็ดหรอ
นี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ให้ตั้มน้ำนี้จ้าเด้อสำหรับมื้อนี้จ้าตั้มกับบีค่ะขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะสวัสดีจ้า